สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BearioTH Channel ครับ คลิปนี้นะฮะเราอยู่กันในเกม Ragnarok Origin ครับสำหรับวันนี้ผมมาแนะนำวิธีการเล่น Paladin ครับผมสาย Martyr's นะครับ Reckoning ครับหรือสายแลกเลือดนั่นเองว่าเรานะครับสาย แลกเลือดเนี่ย แบบทุนทรัพย์ไม่สูงนะฮะแบบทุนทรัพย์ไม่สูงนะครับคนเล่นสายฟรีเกือบฟรีสามารถเล่นได้ หรือว่าคนที่มีกำลังทรัพย์นะครับ ก็สามารถเล่นได้เช่นกัน เอาไป adapt เป็นของตัวเองนะครับ มาเดี๋ยววันนี้ผมมาแนะนำเรื่อง Equipment ของสวมใส่ แล้วก็การอัพ status skill นะครับ รวมถึงขนนกแล้วก็sigil ด้วยว่าเซตอย่างไรนะครับ มาเราพูดถึงเรื่อง status ก่อนเลย status นะครับจะเป็นในส่วนของ AGI Vit และก็ Luck ครับ ถามว่าทำไมอัพ Vit 99 เพราะว่าความแรงนะครับขึ้นอยู่กับ Vit นะครับ แล้วก็ความเร็วนะครับ จะช่วยในการทำ damage ด้วย แล้วก็ค่าคิถ้าเมื่อไหร่ที่เรายังคิไม่เยอะนะครับ ก็ขอให้แนะนำว่าอัพ luck ไปก่อนนะ หรือใครที่มีค่า luck ที่ถึงแล้วนะครับ ค่า cri rate ที่สูงแล้วเนี่ย เราจะไปอัพเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ เป็น AGI แล้วก็ Vit แบบนี้ก็ได้ครับ มาดูในส่วนของเรื่องค่า Critical นะครับ ตัวเนี้ยนี่คือ base สำคัญครับ ของ Paladin นะครับ สายแลกเลือดเนี่ย ค่าคีเนี่ยต้องทำให้ได้เยอะสูงๆมากๆครับ นอกจากเลือดแล้วก็ต้องทำค่าคีด้วยอีกเช่นกัน เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถติดคีได้ทุกๆดอกที่เราโจมตีนะครับ ต่อในส่วนของเรื่อง skill ครับผม การอัพ skill นะครับ ตั้งแต่เราเป็น job หนึ่งเลย Swordsman นะครับ ให้เราอัพประมาณนี้ครับ ดูคร่าวๆไปเนาะหลักๆก็จะเป็น Increase Recovery นะครับ แล้วก็ Provoke นะครับ Endure พวกนี้จะเป็นตัวที่ทำให้เรานะครับ ใช้ต่อยอดไประยะยาวๆเลย เช่น เอาไปชน เอาไว้แบบวิ่งฝ่าวงนะครับ หรือเด้งเลือดนั่นเอง ต่อไปเป็น Crusader พอเป็น Crusader แล้วเนี่ย skill ที่จะต้องอัพนะครับ หลักๆจะเป็น Thirst ตัวนี้นะครับ ที่เพิ่มเลือดตัวนี้นะครับ หลักๆเลยนะ 2 Riding กับ Cavalry Mastery นะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยทำให้เราขี่ Pico Pico Rider ได้นะครับ ต่อมาเป็น Protective นะครับ Protection ตัวนี้เมื่อเราใช้ skill Provoke นะครับ เราสามารถทำให้เกิดค่า Haste เพิ่มขึ้นกับเป้าหมายนะครับ หรือง่ายๆก็คือดึงบอสนั่นเองนะ ที่เราเข้าใจกันง่ายๆนะครับ Providence เป็น skill ที่เอาไว้ช่วยเวลาเราเจอบอสสู้กับบอส เช่น Doppelganger พวก Demon อะไรพวกนี้แหละครับ เป็นหลักนะ เอาไว้ลง content ในส่วนของ ตัวจูบิลอสด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับกัน Holy Resist นะ ในส่วนของ skill ที่เหลือจะเป็น Auto Guard นะครับ อัพ Auto Guard แล้วก็แต้ม point เหลือใช่ไหมครับ แต้ม point เหลือเนี่ย ผมแนะนำว่าให้มาอัพตัว Smite ครับ Smite 5 แล้วก็ Spear Mastery 5 ครับผม ประมาณนี้ ต่อไป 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 พูดถึงในส่วนของการที่เราเป็น Paladin แล้ว Paladin นะครับ หลักๆ คือเราต้องอัพ Spear Quicken ก่อนครับ เพื่อมาเอา skill Martyr's Reckoning ตัวนี้นะครับ skill แลกเลือดของเรานั่นเอง skill ไฮไลท์หลังจากเมื่อเราอัพเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เรามาอัพท่านี้ครับ Fortitude นะครับ ตัวนี้จะช่วยเพิ่มเลือดให้เราด้วยนะครับ พร้อมกับ Ignore Defense นั่นเอง แรงแรงที่เหลือสุดท้ายนะฮะจะอัพอะไร อัพ Reflect Shield 10 ครับ Defending Aura ครับ แล้วก็ Battle Charge เอาไว้แค่ 2 พอแล้ว แค่นั้นนะครับ เราจะมาเอาแค่ค่าผลของ Max HP 10%ตัวนี้นะครับ แค่นี้นะ จบ แล้วเวลาการ set skill นะครับ auto ให้เราเซตแค่นี้นะฮะสำหรับถ้าเราไปล่าบอสก็ให้เพิ่มตัวนี้เข้าไปครับ นี่ provoke แล้วก็เซตแค่นี้นะฮะ ใช้แค่นี้เลย จบในส่วนของเรื่อง status และ skill ไปกันอย่างว่องไว ส่วนของ Equipment นะครับ Equipment เนี่ย เมื่อเราเนี่ยเลเวล 90 แล้วนะครับเลเวล 90 แล้วเนี่ย มันจะมีดันของ TOC มาก็ใส่ของ TOC ไปเซตนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยยังเวลไม่ถึง พี่ทำไงดี ผมยังเวลไม่ถึงนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูมา ขอออกตรงนี้แป๊บหนึ่ง ทุกคนดูตรงนี้นะครับ ไอเทมสวมใส่แรก ๆ เลยตอนที่เราเป็นช่วง base level 60 นะครับ ช่วงแรกๆที่เพิ่งเปลี่ยนมานะ ให้เรานะครับใส่เป็นตัวเซตธรรมดาธรรมดาไปก่อนก็ได้ครับเนี่ยอย่างเช่นหอก Longhorn นะIvory Lance นะครับ Ivory Lance คู่กับ Holy Guard แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือเราจะไปใส่ Longhorn นะครับ Longhorn คู่กับนี่นะครับ Naga Scarlet Shield ทุกนี้ก็ได้นี่แบบนี้ใส่ไปก่อนนะ แรกๆ ใช้เป็นปาโล่ไปก่อนนะครับ ใช้ skill ปาโล่เก็บเวลไปก่อนนะ มันก็อาจจะลำบากนิดนึง แต่มันก็แรงนะปาโล่อะพอเราเลเวล70 แล้วมันจะมีหอกลูบูมานะครับ หอกลูบูเนี่ยจะสามารถทำให้เราเนี่ยใช้ Martyr's Reckoning เสีย HP เบาลงนะครับ หอกตัวนี้ ซึ่งพอเราเลเวล 70-80 แล้วเนี่ย มันจะมีหอกตัวนี้แหละ เนี่ยเจ้าลูบูตัวนี้แหละครับสำคัญมาก เพราะถ้าเราบวก 15 ได้ อาชีพนี้มันขี้โกงตรงที่มันบวก 15 แล้ว ในช่วงระยะเวลาของผลเอฟเฟกเนี่ย มันจะไม่จำกัดนะครับ ไม่จำกัดฮิตในการใช้ skill Martyr's Reckoning หรือไม่จำกัดฮิตในการแลกเลือดนั่นเองจนกว่า cooldown skill จะหมดนะครับ ถึงจะใช้ได้ใหม่แล้ว cooldown มันเร็วมาก แป๊บเดียวแป๊บเดียวนะฮะ เซตที่จะแนะนำให้ใช้นะครับ จะมีแค่เซตเดียวเลยคือเซตกอบบินครับนี่นะฮะเป็นเซตกอบบินเซตนี้เซตเดียวเลยเซตหยอสู่ต่อสี่หมอสองห่อใส่ไข่ประมาณนั้นนะจ๊ะ โอเค แต่ช่วงแรกๆที่เราเพิ่งเปลี่ยนอาชีพมาเป็น Crusader ทุกคนไม่ต้องซีเรียสนะฮะ ใส่เป็นในส่วนของ Brionac ก็ได้ครับ หรือว่า Longhorn ก็ได้แต่ผมแนะนำว่าเป็น Longhorn นะ Longhorn แล้วเอาไปคู่กับ Cross Shield นะครับ ตัวนี้มันจะช่วยทำให้เราสามารถปาโล่ได้แรงขึ้นนะครับนี่แล้วใช้คู่กับเซต Combat Uniform นะครับ ใส่เป็น Combat Uniform แล้วก็แหวน Strength ก่อนก็ได้ครับ หรือว่าใครมีในส่วนของ สร้อยวิทจะใส่สร้อยวิทก็ได้แล้วแต่ครับ แล้วแต่ถนัดเลย แล้วแต่ชอบแต่ผมแนะนำว่าใส่สร้อย Strength ดีกว่านะแหวน Strength ตัวนี้จะดีกว่าครับผม พอเลเวลสักประมาณ 70-80 นะฮะ 70-80 มันจะมีในส่วนของเซตกอบบินมาละก็แนะนำว่าใส่เป็นเซตกอบบินนะครับ แต่ถ้าเลเวล 70 เนี่ย ก็ขอให้เป็นในส่วนของเซต Combat Uniform ไปก่อนนะครับ เก็บเวลให้เป็น Crusader เนี่ย เป็น Paladin ก่อน แล้วค่อยว่ากัน ต่อไปในส่วนของเมื่อเราใช้เป็น เลเวล 90 แล้วเราจะใส่เป็นชุดเซตอะไรดี ก็อย่างที่บอกเลยครับ เซต 80 90 เนี่ย มันจะไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ มันจะเป็นประมาณบิวเนี่ยครับ เราก็ยังใช้หอกรูบูเหมือนเดิมนะครับสำหรับสายแลกเลือดนะ โล่นะครับ โล่ผมแนะนำว่าให้เป็นโล่ Holy ครับเนี่ยฮะ เห็นไหมนี่คือโล่ Holy นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ชุดก็เป็นเซตกอบบินอีกเช่นเคยครับเนี่ยฮะยังใช้เป็นเซตกอบบินแบบนี้นะ ใช้เป็นเซตกอบบินไป โอเค Equipment จบนะครับ พวกนี่นะครับ พวกแฟชั่นประดับเนี่ย ของ Paladin แนะนำว่า ใส่เป็นเซตนี้ครับ ส่วนหน้าที่ทุกคนควรมีเลยนะ Paladin เนี่ย คือนี่ครับ สำคัญมาก Gem of Luna ตัวนี้นะครับ มันเพิ่ม Max HP 5% แล้วก็มีโอกาสไล่ Increase Agility ด้วยนะครับ เพราะว่า skill ของ Martyr's Reckoning เนี่ย จะเร็ว ก็ต่อเมื่อเราอัพ AGI และค่า Attack Speed เราสูงนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยตีเร็วแล้วตีในส่วนของแลกเลือดเนี่ย แรงขึ้นนะครับ เพราะว่ามันมี cooldown เนี่ยฮะ พอเราใช้ Martyr's Reckoning เห็นไหม มันจะมีระยะเวลาอยู่ไม่กี่วินะครับ ยิ่งเราตีเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งออกฮิตเยอะเท่านั้นนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ Martyr's Reckoning นะครับ มันปรับมาทำให้เราตีนะครับค่า ASPD เนี่ยมัน drop ลงตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องไปหาค่า AGI และค่า Attack Speed เพิ่มนะครับทุกคนทำไงก็ได้กิน buff กิน Attack Speed ก็ได้ ส่วนของค่า cri ก็ต้องไปหาเพิ่มอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ เอาละในส่วนของพวกประดับนะครับชุดแฟชั่นเนี่ยผมไม่อยากจะแนะนำอะไรเยอะเพราะว่าบางคนอ่ะเขาไม่มีบางคนก็มีบางคนก็ไม่มีนะครับแต่สำหรับใครที่ไม่มีนะใส่ตามมีตามเกิดไปก่อนได้เลยนะไม่จำกัดนะครับแต่ว่าคนที่มีผมแนะนำว่า สำหรับใครที่ยังเพิ่งถึง patch ตัวนี้เนาะให้แนะนำเป็นชุดน้องเป็ดครับใส่ชุดน้องเป็ดก่อนก็ได้นะ ใส่ชุดน้องเป็ดเสร็จปุ๊บแล้วก็ส่วนหลังผมใช้เป็นตัวนี้ครับผมใช้เป็นเคียวเพราะว่าเอาไว้ตีมอนด้วยนะครับ เอาละในส่วนของปากตอนนี้ถ้าเป็นเซิร์ฟของ patch ของผมจะแนะนำเป็นนี่นะครับเหมียวเหมียวไปไม่ก็เป็นเจ้านี่ครับพิษไปตัวนี้นะครับ ส่วนหน้าก็เมื่อกี้ที่แนะนำไปครับจะเป็นตัวนี้นะครับลูน่าและส่วนหัวเนี่ยมีเยอะมากเลยครับแล้วแต่ใครมีแบบไหนเนาะแต่ว่าถ้าเป็นผมแนะนำว่าอาจจะใส่เป็นตัวนี้ลูน่าเหมือนกันก็ได้ครับเป็นเซตลูน่าตัวนี้ แล้วก็มันจะมีอีกตัวหนึ่งอาจจะเป็นเซตตัวนี้ก็ได้ครับหัวหูกระต่ายหรือไม่ตัวนี้ก็ได้ครับนี่ ได้เหมือนกันนะฮะได้เหมือนกันได้เหมือนกัน แล้วแต่เรามีแบบไหนก็ใส่ไปแบบนั้นนะครับ มาต่อ ในส่วนของ sigil เลย sigil นะครับถ้าเราใช้นะครับผมแนะนำให้ใช้เป็นสีฟ้าเนี่ย rune สีฟ้าทำให้ตันเลย30แล้วก็ไปหา rune ในส่วนของม่วงตัวนี้เป็น Weakness Gaze ตัวนี้มาอันหนึ่งนะครับตัวนี้เอาไว้ช่วยในส่วนของเพิ่มค่า Critical และค่า Attack Speed ให้กับตัวเรานะครับ แล้วก็ rune คลาสอาชีพนะครับ Holy Chain นะตอนนี้ยังไม่มีอย่างอื่นเลยที่เหลือก็เป็นตัวนี้นะครับ Silver Soul Silent Escape นะครับแล้วก็ Undying นะครับแล้วก็ Ancient Power ประมาณนี้นะจ๊ะ ขนนกผมแนะนำว่าก็ดูประมาณนี้เลยครับเหมือนกันหมดเลยแต่หลักๆให้เป็นนี่ครับ Witcher Tear ตัวนี้นะครับขนนกวิทนะฮะขนนกวิท ส่วนข้างบนก็ เรื่อยๆครับตรงนี้ก็เป็นขนนกเพิ่มเลือดเหมือนกันนะครับให้ใช้เป็นตัวนี้แทนนะ เอาล่ะก็เหมือนกันครับประมาณนี้ไม่ต่างกันเยอะแยะเท่าไหร่การ์ด พูดถึงการ์ด ที่แนะนำก็ส่วนใหญ่ต้องมีบิโกบิโก้แล้วหนึ่งครับการ์ดที่2นะครับ การ์ดปลาหมึกม่วงนะครับหรือ Squid Gift นี่ตัวนี้นะฮะใครยังไม่มี Squid Gift ผมแนะนำให้เป็นวูฟนะครับใส่เป็นวูฟไปก่อนก็ได้แล้วก็มาหา Squid Gift นะครับ การ์ดส่วนผ้าคลุมก็เป็นการ์ดกระต่ายนะครับ Equip 2ใบแบบนี้เลย รองเท้าถ้าใครมีในส่วนของการ์ดโชฮีใช้โชฮีครับแต่ผมแนะนำว่าถ้าโชฮีมันหายากมากนักใส่เวอร์ลิตก็ไม่แย่ครับ เวอร์ลิตก็ไม่แย่ ต่อไปในส่วนของประดับนะครับ ประดับเนี่ยผมแนะนำว่าให้เป็นการ์ดโคโบครับ หาโคโบมาใช้นะครับ หรือใครที่ขี้ตันแล้วเนี่ยอยากจะแบบเฮ้ย พี่เรามีวิธีที่จะทำให้ damage มันหนักหน่วงขึ้นเพิ่มมาก นี่ครับโอบารอนใช้เป็นโอบารอนก็ได้ครับโอบารอน ก็ช่วยเพิ่ม damage อีกได้เช่นกัน แต่ว่าค่าคีคุณต้องถึงก่อนนะ ประมาณนี้ เอาล่ะ ในส่วนของประดับสองข้างตรงนี้นะครับ ผมแนะนำว่าให้เป็นประดับบุตนะครับ AGI บุตนะสองข้างเลยนะครับ จากเท่าที่ลองแล้ว ผมใส่1ข้างกับ1สร้อยวิทเนี่ย ด้วยความที่ผมยังหา AGI บุตไม่ได้เนี่ย ก็เลยต้องใส่ไปก่อนนะครับ หรือใครที่เริ่มต้นเนี่ยจะใส่เป็น สร้อยวิทสองข้างเลยก็ได้นะครับ ตัวมันก็จะถึกเหมือนกันนะ การ์ดเพิ่มเติมต่อจากตรงนี้ผมจะแนะนำว่า ควรมีในส่วนของการ์ดนี่นะครับสปอร์นะทำสปอร์กับเฟอร์บี้ติดไว้หน่อยก็ดี แล้วก็การ์ดแมงทองนะครับ ส่วนปากก็ทำให้ตันได้เลยนะฮะ ช่วยเพิ่ม max HP ให้เราได้เยอะครับผม ติดไว้ประมาณนี้นะ เอาล่ะเฟืองที่ผมแนะนำนะครับ จะเป็น Big Bully นะครับ After Shock แล้วครับ Momentum แล้วก็ Battle Rage แบบนี้นะ เอาไว้ ทั้งตีเร็ว ตีขี้แลกเลือดแรงนะครับ แล้วก็แลกเลือดเบาลง นี่คือ Martyr's Reckoning Protocol นะครับ แล้วก็ Crisis Resistance นะครับ ตัวนี้จะช่วยทำให้เราโดนเบาลง แล้วก็แลกเลือดได้ลดเลือดลงมาเยอะเลย ส่วน Battle Rage ตัวนี้ก็ลด cooldown Provoke ครับทำให้เรามีโอกาส Provoke ได้เร็วขึ้นครับผม แค่นี้เลยสั้นๆสำหรับ Paladin นะฮะ เอาล่ะ ทั้งหมดทั้งมวลก็น่าจะครบถ้วนนะครับ อาจจะแถมให้อีกนิดนึง ในส่วนของสัตว์เลี้ยง ผมแนะนำเป็นน้องตัวเดียวเลยคือน้องโชฮีนะครับทำโชฮีมาให้เลเวลสูงที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้นะจ๊ะ โอเค ไม่น่าจะมีอะไรขาดเหลือแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไป test ในส่วนของหุ่นไม้ให้ดูแล้วกันว่าเวลาแลกเลือดเนี่ย มันจะแลกเลือดอยู่ประมาณไหน แล้วก็อย่างที่ผมบอกให้ฟังอะครับว่าเวลาเล่น Paladin เนี่ย Paladin มันแลกเลือดปุ๊บ ในส่วนของความเร็วอะครับ มันจะหายไป ดูตรงนี้ก่อนแล้วกัน ค่า AGI ตอนนี้อยู่ที่ 95 นะครับ แล้วก็ค่า Attack Speed อยู่ที่ 256 นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเซตกันตัวนี้อะไรก็ได้เนี่ย Attack Speed ผมรับละ ตอนนี้ Attack Speed อยู่ที่ 355 ครับ 355 ผมเองผมยังงงเลยว่า เอ๊ะ Attack Speed มันหายไปไหนหมดวะ เราก็ต้องมานั่งใส่เพิ่ม Attack Speed ครับ เพิ่มเข้าไป ต้องมาเพิ่มครับ กินยาเข้าไปนิดหน่อย เพิ่มขึ้นมาเป็น 378 ยังเร็วไม่พอ เราต้องใช้โชฮีเพื่อช่วยด้วย นะ โชฮีจะช่วยทำ buff ให้เรา เอาล่ะ เดี๋ยวเรา buff ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ ลองตรวจดู ปุ๊บเต็ม attack speed จะเป็น 500 ครับ แล้วเดี๋ยวพอ buff ของน้องโชฮีหมดปุ๊บ attack speed เราหาย attack speed เรา drop ลง เห็นไหม attack speed drop มันไม่ดีนะที่มัน debuff อยู่นะ คือที่ตอนนี้ที่ผมทราบมาก็คือ ตอนที่เรา ลงคอนเทนต์เหมือนไปในสมรภูมิ PVP GVG Guild League อย่างเงี้ยครับ ไอ้ค่า AGI ของเราอ่ะ มันหายนะผมก็ไม่รู้ว่ามันหายได้ยังไงเหมือนกันนะ เนี่ยพอเรา buff ใช่ไหมครับ เดี๋ยวรอดูนะ อันนี้โชฮี buff นะ คือโชฮี buff แต่เดี๋ยวพอโชฮีหมดปุ๊บ attack speed หาย แล้วมัน drop ลงเยอะเลย เนี่ยเห็นไหม drop ลงไปหายไปเยอะเลย ซึ่งมันเป็นการ buff meta นะครับเขาเรียกว่า buff ขึ้นมาจากครั้งที่แล้วที่ ทีมงานนะครับ ได้รับร้องเรียนมาว่า Paladin มันลูกรักจ๋านะฮะตอนนี้ก็ปรับลงมาแล้วนะครับ ไม่ต้องตกใจว่าทำไมตัวละครเราตีช้านะครับ แต่ว่าวิธีแก้ก็มีนะฮะไปหาค่า Attack Speed เพิ่มขึ้นก็เหมือนเดิมครับทำให้ตัวเราเก่งขึ้นละ เอาละสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดู ผิดพลาดประการใดนะครับ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆ แต่ผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนเลยที่เป็นหน้าใหม่หรือว่าอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับ Paladin สายแลกเลือดนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณมากเลยสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ นะฮะในคลิปถัดๆไปอ๋อเมื่อกี้ผมลืมขอโทษ Enchant นะครับ Enchant ชิบหายแล้วว่าทำไมมันน้อยนะฮะ Sharp นะครับทุกคนใช้ Sharp นะพี่น้องทุกคนนะครับใช้ op เป็น Sharp นะครับ Sharp นะแต่นี้ผมไปติดเป็น เนี่ย Fighting Spirit อยู่นะใช้เป็น Sharp นะครับ op Sharp นะ อย่าลืมนะครับใช้เป็น op Sharp นะ ผมขอโทษด้วยที่เมื่อกี้นะครับลืมเลยนะไม่งั้นแหมไม่ครบสูตรไปละสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ไปละสวัสดีครับ เจอกัน